แหมมึงออกมานี่เลยมึงออกไปเลยเฮ้ยกลับบ้านมาทั้งทีก็ออกไปกินแต่เหล้ากินเหล้าเงินไม่พอก็มาขอกูอยู่นั่นแหละมึงยังมีกล้าหน้ามาขอกูอีกเหรอฮะมึงยังมีหน้ามากล้าขอกูอีกเหรอมึงออกไปเลย
แล้วไงอ่ะนานๆทีเขากลับมาบ้านทั้งทีอ่ะก็อยากจะออกไปสังสรรค์อยากจะออกไปเลี้ยงกับเพื่อนนิดหน่อยแค่นี้เองอ่ะอะไรนักหนาเนี่ยอีกอย่างนะนี่มันก็ตรุษจีนแล้วอ่ะเขาแค่อยากกลับมาบ้านไปสังสรรค์ไปกินไปดื่มกับอยู่กับเพื่อนๆเขาก็อยากมีสังคมแบบของพี่เขาก็อยากกลับมาอยู่บ้านเหมือนคนอื่นเขาบ้างแค่นี้เอง
มึงพอได้แล้วมึงจำไว้เลยนะต่อไปเนี่ยมึงไม่มีบ้านอยู่แล้วมึงออกไปมึงออกไปเลย
เฮ้ยเบนซ์ เฮ้ย จะไปไหนวะ
อ๋อ พอดีกูเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพไงแถวทองหล่ออ่ะกูก็เลย อยากจะออกมาเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านนิดนึงอ่ะนะไม่ได้กลับมานานนานๆกลับมาที
เหรอ เดินเล่นรอบหมู่บ้านเนี่ยถึงขั้นต้องลากกระเป๋าเดินทางเลยเหรอวะ โดนเมียไล่ออกจากบ้านดีไหมวะ
เฮ้ย มันลงมาไล่เมียอะไรกันกู แค่จะไปจ่ายตลาดเว้ยพอดีบ้านกู พวกเนื้ออะไรพวกนี้มันหมดไงกูก็เลยว่าจะไปซื้อพวกเนื้อวากิว A5 อะไรพวกเนี้ยเอากระเป๋าไปเพราะว่ามันใส่ได้เยอะไงนะ
มึงไม่ต้องมาโม้เลยที่ตลาดที่ห้างเขาก็มีถุงหิ้วให้เว้ยไม่เห็นต้องเอากระเป๋าไปเลย
เฮ้ยไอ้ป๊อดมึงนี่
เฮ้ยโอ๊ย
โอ้
กูขอโทษกูขอโทษกูแค่พูดแซวเล่นอ่ะคือ กูได้ยินหมดแล้วเว้ยเมียมึงด่ามึงเมื่อกี้เนี่ยดังทั้งหมู่บ้านเลยหมู่บ้านอื่นก็ได้ยินหมดแล้วมั้งเนี่ยบ้านมึงอยู่ตรงข้ามแค่นี้กูจะไม่เห็นได้ไงวะ
เออจริงเหรอวะ
จริงดิ
เออ
เมียโคตรดุ
เออ แล้วว่าแต่ มึงจะไปไหนวะเนี่ย
กูเหรอ
เออ
<laughs> กูก็จะไปซื้อเนื้อวากิวเอซิกอะ <laughs> กลัวเขาไม่มีถุงให้ก็เลยเอาไปด้วย
ใช่เหรอวะ
ใช่ดิ
โอ้ รถยังแจ่มเลยวะ
โคตรเท่ ว่านะตัวกูรวมทั้งตัวบ้านรวมกันเนี่ย ยังไม่มีค่าเท่ารถคันนี้เลย
โอ้ไอ้ป๊อตใจเย็นๆไว้เพื่อนสักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรานะมึงอย่าเพิ่งท้อแท้ดิวะ
มันจะเป็นไปได้เหรอวะเราสองคนเนี่ยเพิ่งเริ่มสตาร์ทนะเว้ยแต่เขาอะถึงเส้นชัยแล้ว
เฮ้ย จะพูดไปมันก็ประมาณนั้นแหละเนาะ มึงว่าเขาเคยนึกถึงความขมขื่นของชีวิตบ้างไหมวะมึงว่า
ก็ต้องเคยดิวะ
มึงรู้ได้ไงวะว่าชีวิตเขาเคยเจอเรื่องขมขื่นอะไรแบบนั้นในชีวิตของเขาอะฮะ
โอ้ยก็เรื่องที่คมที่สุดในชีวิตอะ ก็คือกาแฟไงวะ <laughs> หยอกหยอก
มึง5 บาท 10 บาทมึงก็เล่นเนาะ
เฮ้ย
นี่อย่าบอกนะว่ามึงเจอ
นั่นเข้ามาหาเมียมึงนี่วะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเมียแบบนี้มึงอย่าไปยอมนะเว้ยเลิกบอกเลิกเลยยังไงก็ต้องเลิก
ที่รัก ที่รัก
เลิก
เฮ้ย นี่ที่รัก ที่รักไล่เขาออกจากบ้านเนี่ยเพราะแบบนี้นี่เองเหรอที่รักฮะที่รักทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วยอ่ะที่รักที่รักนี่ใจร้ายมากเลยอ่ะทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะที่รัก
คนแบบไหน
ก็แบบนี้ไงที่รักแบบนี้ไง
แบบนี้แบบไหนหมายความว่าไง
ที่รักคาหนังคาเขาขนาดนี้ที่รักยังไม่ยอมรับอีกเหรอที่รักแอบเอาชู้เข้ามากลางวันแสกๆแบบนี้ฮะเป็นใครใครก็รับไม่ได้หรอกที่รักทำไมต้องทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้ด้วยพูดดีๆก็ได้หรือเปล่าวะฮะเจอค่าตาขนาดนี้แม้แต่คำอธิบายก็ยังไม่มีเลย กูมันโง่เองกูมันโง่เอง ใช่สิที่รักที่รักคงอยากเลิกกับเขามานานแล้วนี่ เลิกเลิกเลิกแม่งตั้งแต่วันนี้เลยแล้วคอยดูให้ดีนะถ้าเกิดว่าใครไม่ยอมเลิกกันนะคนนั้นให้หอนเป็นหมาเลยที่รักนะ สะใจตัวเองแล้วสิมึงไม่ต้องมาห้ามเลยนะ
กูว่าใจเย็นก่อนไหม
มึงไม่ต้องมาห้ามอ่ะกูบอกเลยนะกูบอกตรงนี้เลยใครกล้าห้ามกูอ่ะคนนั้นเป็นศัตรูกูแน่ยืนตรงข้ามกับกูอ่ะอ่ะเอามาสิอ่ะพูดมาที่รักพูดมา
น้าคนเนี้ยเหรอพี่เบนซ์ที่เป็นสามีน้า
ฮะ นะ นี่มันอะไรกันวะ
โอ้ยก็กูเคยบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะมีญาติกูกลับมาจากเมืองนอกเนี่ยคนนี้เนี่ยแหละน้องแมน
อ้าว เออ เออ เอ้ยพี่ขอโทษนะน้องแมนใช่ไหมน้องแมนน้องแมน
มึงไม่ต้องมาดงมาน้องเลยเมื่อกี้ยังด่ากูชอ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 อยู่เลย
ไอ้ป๊อปมึงช่วยกูหน่อย
กูเตือนมึงแล้วพี่เตือนมาแล้วมันไม่ฟังพี่อ่ะ
มึงอ่ะเป็นยูกูเลยไอ้ป๊อป เฮ้ยไอ้นี่
ไอ้เบนซ์เมื่อกี้มึงบอกกูว่าถ้าใครไม่ยอมเลิกคนนั้นต้องหอนเป็นหมาใช่ไหม ได้งั้นกูเลิกกับมึงตอนนี้เลยไอ้จมูกโต ไปเข้าบ้านน้องแมน
เฮ้ยซีนเมื่อกี้พี่ไม่ได้ด่า หลานซีนเลยนะเอ้ยหลาน
เฮ้ย
น้าขอยืมรถหน่อยได้ไหม
โถ่เอ้ย กูก็ ไอ้ป๊อปก็อยู่กูซะแล้ว ไม่รู้ว่านึกว่าไอ้หนุ่มขี้เหร่นั้นใครวะอ๋อที่แท้เป็นน้าหลานโอ้ปะโถ เออ